สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพบกับลุงจ้านะคะ
อ่าโอเคตั้งใจฟัง ฐานนี้นะคะอ่าชื่อว่าความกตัญญูคุณธรรมของเด็กดีนะ
วันนี้มาพบกับ โครงการนะคะคุณธรรมจริยธรรมนะคะสู่ร่มอาราม
บรรยายโดย บรรยายโดยคุณครูชื่ออะไรคะ คุณครูชื่ออะไรเอ่ยอ่าดรยโสธาราสิริภาประภากรนะคะ
โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์นะคะโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์
อ่าความกตัญญูคือความรักแท้
สายชั้นปหนึ่งนะคะ
คุณครูถามนักเรียนหน่อยว่าความกตัญญูยังจำเป็นอยู่กับมนุษย์หรือไม่ จำเป็นไหมคะ
เด็กสายชั้นป หนึ่งนะคะสู่ร่มอารามนะคะ
อ่าความกตัญญูคืออะไร ความกตัญญูคือการที่เรารู้บุญคุณ
นี่คือชั่วโมงบ่ายนะคะบรรยายโดยนะคะดร yasothara s ริภาประภากรนะคะ
รู้บุญคุณของบุคคลหนึ่งเฉพาะหน้าอ่าแปลตามความหมายนะอ่าเมื่อเรารู้แล้วเราจะต้องแสดงความกตเวทีคือตอบแทนนั่นเองดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าผู้ที่มีความกตัญญูนะถือว่ามีเครื่องหมายหรือกำลังทำความดีอยู่อย่างไม่สิ้นสุดนั่นเอง
สู่ร่มอารามนะคะ กิจกรรมสู่ร่มอารามนะคะอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ
ทำไมมนุษย์จะต้องมีความกตัญญูเพราะอะไรคะเพราะความกตัญญูคือความรักความรักคือความกตัญ
เด็กนักเรียนนะคะโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ค่ะ
ญู เมื่อพ่อแม่แก่ไปหวังอยากให้ลูกหลานเลี้ยงดูเมื่อเรายังเด็กหาเงินไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้พ่อแม่ดูแลรักษานะคะดังนั้นความรักจึงเปรียบเสมือนเป็นความกตัญญูหรือความกตัญญูเปรียบเสมือนความรักที่มนุษย์กับมนุษย์มีให้ต่อกันนั่นเองถ้าโลกนี้ไม่มีความรักก็แปลว่าความกตัญญูก็ไม่สำคัญแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ต้องการความรักและโหยหาความรักเมื่อนั้นความกตัญญูก็ยังมีความจำเป็นและความสำคัญอยู่นั่นเองนะคะ อ่า ในฐานะที่เราเป็นลูกเราเห็นภาพนี้แล้วเรามีความรู้สึกอย่างไร อันนี้คือภาพที่เป็นวัฒนธรรมแถบบ้านเมืองเราในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราเป็นคนไทยเราอยู่ในแผ่นดินที่มีมรดกภูมิปัญญาอันล้ำค่า
เด็กๆนะคะสายชั้นป หนึ่งนะคะ
ที่เรารับรู้มาตั้งแต่เด็กเลย
โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ค่ะ
นั่นก็คือการเรียนรู้เรื่องความกตัญญูกตเวทีในฐานะที่เราเป็นลูก
ร่มอาราม
เราควรแสดงความกตัญญูต่อบุพการีปู่ย่าตายายพ่อแม่ลุงป้าน้าอานะคะและมีความกตัญญูต่อพี่ตนเองในฐานะเราเป็นน้องเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ถูกต้องและในฐานะที่เราเป็นพี่เราก็ต้องเป็นพี่ที่ดีกับน้องในฐานะที่เราเป็นน้องเราก็เป็นน้องที่ดีของพี่และเป็น ลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นคนที่ดีในฐานะเป็นสมาชิกหนึ่งในครอบครัวดังนั้นเมื่อเรารู้ชัดว่าความกตัญญูมีประโยชน์แล้วก็มีคุณอนันต์อย่างนี้เราลองมาศึกษาดูซิว่าเฉพาะพ่อกับแม่ทำอะไรให้กับเรา
คุณก็ชมคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
และเป็นจริงเหมือนที่คุณครู บอกหรือสอนหรือไม่นะคะหนึ่ง ถ้าถามว่าใช่ไม่ใช่นะคะให้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่หนึ่งพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเราใช่